การกระทำด้วยใจเนี่ยหรือว่ามโนสังขาร หรือว่าเป็น จิตที่เราจิตมันทำของมันเองนะเราไม่ได้ไปทำนะบางคนเราว่าจะเอาใจไปทำ คือต้องคิดที่จะทำเนี่ยไม่ใช่คิดนะไม่ใช่เจตนาที่จะทำนะ ไอ้ถ้าเจตนาที่จะทำเนี่ยมันทำเองอยู่แล้วจิตมันทำเองอยู่แล้วมันมี สัญญาเวทนาเจตนาผัสสะมนสิการอยู่ในดวงจิตของมันแล้วก็มโนสังขารมันมีอยู่แล้วนะ เราเนี่ยเป็นเพียงผู้สังเกต เราจะสังเกตได้เราจะต้องมีกรรมฐานของเราเรามีกรรมฐานของเรา ไอ้ที่เราสังเกตเนี่ยเขาเรียกว่าโยนิโสมนสิการไอ้ที่เราพูดโยนิโสมนสิการกันเยอะๆนั่นนะ นี่คือสิ่งที่หลวงพ่อจะมาเล่าให้ฟังในช่วงตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยไปถึงสงกรานต์เนี่ยนะ ซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยเรา พูดถึงเรื่อง แต่ละอย่างเป็นยังไงมันมีอาการยังไงนั้นเป็นเรื่องทางเทคนิคนะ จะพูดถึงว่าเป็นเรื่องทางเทคนิคคือการแยกย่อยแยกแยะวิเคราะห์ออกมาในแต่ละตัวใช้เทคนิคอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าที่จะพูดตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยไปถึงสงกรานต์เนี่ย จะเป็นเรื่องเทคนิคที่จะนำเอาเทคนิคต่างๆเนี่ย เอามารวมมาประสานกันมาทำในเกิดให้เกิดความเป็นจริงอยู่ในความเป็นจริงว่ามันไม่ได้ทำอย่างเดียวในจิตของเราเนี่ยมันไม่ได้ทำอย่างเดียวอย่างนั้นมันมี เขาเรียกว่ามันมีการกระทำหลายๆอย่างขึ้นมา เราต้องเอาสภาพกำลังของเทคนิคต่างๆเนี่ยเอามาทำเป็นเทคนิคคือเอาหลายๆอย่างมาแมทกันมาเมิดกันนะอย่างที่จะ รอบที่แล้วเนี่ยก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับกายคตาสติกับ กายคตาสติไอ้เรียก วจีสังขารมโนสังขารที่มันไปแมทกันกับเรื่องของการทำ เรียกว่าการทำไอ้กรรมฐาน นะ ซึ่ง มีเทคนิคที่มันแยกย่อยลงไปก็คือถ้าหากว่าเราให้ใช้ลองใช้เท้าใช่ไหม ใช้เท้าเป็น 100% ใช่ไหม ตามตัวจะเหลือ 50% ทั่วตัวจะ 25% อะไรเงี้ยอันนี้มันเป็นรายละเอียดที่เป็นเทคนิคไง ส่วนที่มันเป็นแท็กติกนี่ก็คือเราจะเอามารวมกันว่าไอ้เท้า 5% 10% เนี่ย มันคืออะไรมันเป็นน้ำหนักของความรู้สึก น้ำหนักว่าอันนี้เนี่ยที่จะทำให้เนี่ยคือสำหรับ ผู้ที่ปฏิบัติไปในระดับหนึ่งแล้วแล้วก็คราวนี้จะไปเจอสภาพสิ่งเนี้ย แล้วจะเกิดข้อสงสัยเพราะว่าเขาไม่ได้บรรยายไว้ในหลายๆที่ทุกคนก็ไปฟังแต่คำแปล เอาหนังสือมาแปลมาฟังจากครูบาอาจารย์ไป กระทำแค่เรื่องของ บางคนก็สอนแค่ระดับ จริยาคือระดับ กริยามากฎกติกามารยาทเรื่องศีลเรื่องการทานเรื่องอะไรพวกนี้นะบางคนก็มาสอนในเรื่องของการทำสมาธิเรื่องของคุณธรรมบ้าง แต่ไม่มีใครลงไปลึกที่จะเจาะเรื่องของการทำกรรมฐานที่มันที่เป็นเรื่องของการลงไปในการปฏิบัติ ส่วนใหญ่ก็ไปเอาพระไตรปิฎกแล้วมาคิดเอาไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ไปทำจริงแล้วออกมามันเป็นยังไงนะ หลายคนก็ไปทำจริงออกมาแต่ว่าไม่ได้ อิงกับ เรียกว่ากับบาลีก็มีนะถ้าไม่อิงกับบาลีเนี่ยมันก็จะคุยกันไม่รู้เรื่องมันจะอยู่นอกเส้นทางบางคนก็จะไปติดมโนตยิทธิเรื่องฤทธิ์เรื่องเดชอะไรไปโน่นเกิดแสงสว่างอะไรไปมีผีมีสางมีอะไรไปโน่นนะเทวดา พญานาคอะไรไป นะอันนั้นมันก็จะเป็นเรื่องหนึ่งนะจะใครอยากศึกษาก็ไปศึกษาไปแต่ว่า หลวงพ่อว่ามันเสียเวลานะ พระพุทธเจ้าอุปมาอย่างนี้ว่าเหมือนกับเราถูกธนูมายิงธนูยิง แล้วก็ไปถามว่าใครเป็นคนยิงธนูนี่มันทำมาจากอะไรยังไม่ต้องเอาธนูออกนะเดี๋ยวต้องอยากไปรู้ว่าใครเป็นคนยิงเป็นลูกเต้าเราใครอันนี้หนึ่งแล้วก็ไอ้ธนูที่ยิงเนี่ยทำจากไม้อะไรนั่นนะ เขาเรียกว่าตอนนี้เนี่ยคุณบาดเจ็บอยู่คุณต้อง ถอน ธนูออกแล้วก็หายามารักษาเนี่ยนี่คือวิทยารักษาด้วยมรรคมีองค์แปดแต่ว่าไอ้ที่จะไปศึกษาว่าพระพุทธเจ้าตรัสรู้จริงหรือไม่ไอ้เดินได้7 ก้าวจริงหรือเปล่าอันนั้นแหละเหมือนกับคุณไปรู้ว่าไป ธนูเนี่ยใครเป็นคนยิง ทำหน้าไม้เนี่ยมันทำมาจากอะไรไอ้พิษที่เอามาใส่คือมันอยู่ไกลมันไม่ได้อยู่ที่ตรงที่จะมารักษาเพราะว่าชาติหนึ่งเรามีอยู่แค่อย่างมากก็คือประมาณ100 ปีแล้วก็จะตายจากกันแล้วเราก็จะตายจากวิธีนี้นะพอเราไม่ทำ มันก็กลับไปอยู่ที่เดิมก็คืออย่างไงเราก็อยู่ในสังสารวัฏอยู่แล้ว วิธีนี้เนี่ยคือวิธีที่ออกจากสังสารวัฏ อันนี้จะย้ำลงไปตรงนี้ให้ฟังนะ คราวนี้วิธีการที่เล่าให้ฟังมามันมี ในปีนี้เนี่ยขึ้นเป็นแท็กติกเป็นส่วนใหญ่นะจะเป็นเรื่องของแท็กติกคือเอานำเอาเทคนิคต่างๆที่เล่าให้ฟังในปีที่แล้วเนี่ยจาก2 เดือนที่แล้วเดือนพฤศจิกายนธันวาเนี่ย อันนั้นนะเป็นการสังเกตหรือเป็นการเห็นตัวจริงๆของมันคราวนี้จะเป็นการเอามาแมทกัน เพื่อที่จะทำให้เกิด ว่าจิตของเราเนี่ยไปเห็นความจริง เมื่อเห็นความจริงแล้วเราไปส่งเขาเห็นแค่ความจริงส่วนเขาจะวางหรือว่าเขาจะนิพพานเขาจะละทิ้งไอ้พวกเนี้ยมันเป็นนิสัยเขาเรียกว่าอุปนิสัยที่มันจะเกิดขึ้นมาใหม่ เราไปบังคับไม่ได้เราบังคับเราสามารถจะทำได้แค่อย่างเดียวก็คือทำกรรมฐาน อย่างวจีสังขารเนี่ยนะ วจีสังขารเมื่อวานนี้ก็จะตกไปเรื่องของการทำไอ้ภาวนาพุทโธภาวนาไอ้เนี่ย คืออันนั้นนะมันจะไปเกี่ยวกับเรื่องของฌานนะอันภาวนาพุทโธทำให้มันเกิดวิตกวิจาร วิตกวิจารเสร็จแล้วก็จะ เข้าปิติเข้าสู่สุขเข้าเอกคตาแล้วก็จะไปเล่าให้ฟังใน EP หน้าแล้วกันนะ ส่วน EP นี้เนี่ยจะเล่าถึงการไปถึงวิชา กายสังขารเนี่ยก็คือรอบที่แล้วเนี่ยที่เราพูดถึงกายสังขารเนี่ยแจกแจงอย่างละเอียดมาว่ากายสังขารเกิดจาก การที่จิตมันอยู่ที่กาย แล้วถ้าหากว่ามันเป็นตัวเช็คนะไอ้กายสังขารเป็นตัวเช็คว่า จิตเนี่ยมันมาอยู่ที่กายแน่ๆนะถ้าอย่างเราเอาเท้าเหยียบพื้นเนี่ยเรารู้สึกที่เท้าเนี่ย เมื่อเรารู้สึกที่เท้าเนี่ยจิตมันวางจากความคิดมาแล้วมันอยู่ที่เท้าแล้วนี่คือเช็คว่ามันมาแน่นอน แต่ว่าปัญหาของมันคือมันไม่วิปัสสนาเพราะว่ามันสุดโต่งทางนั้นนี้แล้วมันเกาะเนี่ยเวลาเราเหยียบเท้าลงไปเดี๋ยวเราจะรู้สึกอย่างชัดเจน แล้วก็ความรู้สึกไอ้ความคิดอื่นมาไม่ได้มันไม่เห็นความจริงว่าตอนนั้นเนี่ยไอ้จิตมันมีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเราเอาความรู้สึกมาไว้ที่ตัวใช่ไหมไว้ที่ตัวตัวของเราเนี่ยมันก็จะเบาลงมันเหลืออยู่ 50% มันก็จะเกิด มีจิตที่มันรุนแรงอ่ะที่บอกแล้วว่ามันมีอินทรีย์ที่รุนแรงกว่ามันก็จะเกิดขึ้นจากตาหูจมูกลิ้นเมื่อ ก็จะเกิดขึ้นในช่วงที่เราเอาจิตเอาไว้มาเกาะไว้ที่กายมันก็จะหลุดได้ง่ายแล้วก็จะเห็นความเป็นจริงขึ้นมาได้ระดับหนึ่ง ไอ้ในการเห็นความเป็นจริงระดับหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าตัวกายสังขารเนี่ยมันจะเห็นวิชาหนึ่ง คือเห็นว่าจิตเนี่ยมันคิดอะไรอยู่ก่อนหน้าเนี่ย ส่วนวจีสังขารในไอ EP ที่แล้วเนี่ยพูดถึงวจีสังขารวจีสังขารเนี่ยถ้าหากว่าเราทำไอ้ดังไอ้ภาวนาพุทโธเนี่ยอันนั้นมันก็จะเริ่มเข้าไปที่ฌานที่เราให้ฟังอันที่สองก็คือวจีสังขารเนี่ยมันจะเห็นตอนที่เราได้วิชาสอง คือถ้าหากว่าเราไม่ถึงวิชาสองเราจะไม่เห็นจิตมันไม่เห็นไอ้วจีสังขารคือมันจะพูดตรงออกมาจาก สังขารที่มันปรุง เราจะเห็นมันคิดแล้วมันพูดเลยมันพูดเป็นภาษาออกมา อันนี้เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นไอ้ตัวที่มาเช็คว่าเราเนี่ยถึงวิชาสองหรือยังเมื่อเราเห็นจิต เห็นคำพูดที่มันพูดเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะไปตีความว่ามันมี ไอ้ตัวพูดมากมาพูดอะไรเนี่ย จริงๆแล้วมัน จิตของเรามันไวขึ้นที่เราไปเห็นมันพูด อย่าไปกดมันอย่าไปทิ้งมันให้เราสังเกตมันแล้วก็เอามันเอาจิตอันนั้นไอ้ตัวไอ้เนี้ยมาเป็นกรรมฐานด้วยได้เลยนะก็คือว่าจิตไอ้ตัวไอ้วจีสังขารเนี่ยเอามาเป็นกรรมฐานเรียกว่าทำมาไอ้จิตตานุปัสสนานะมันเป็นวจีสังขาร ส่วนตัวเนี้ยตัวสุดท้ายที่จะเล่าให้ฟังคือตัวมโนสังขาร มโนสังขารเนี่ย แม้แต่จิตสัง วจีสังขารเนี่ยก็ยังสามารถทำเป็นไอ้กรรมฐานได้เหมือนกับกายนะทำเป็นกรรมฐานได้แต่มโนสังขารนี่เขาไวมาก ไวมากจนเราไม่สามารถที่จะไปเอามาเป็นกรรมฐานได้ เราเพียงแต่อยู่ที่กรรมฐานไม่ว่าจะเป็นไอ้วจีสังขารและมโนสังขารเราถึงจะเห็นไอ้ตัวไอ้กายสังขารหรือวจีสังขารเราถึงจะเห็นมโนสังขารเพราะมโนสังขารเนี่ยมันจะอยู่กับทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกายสังขารหรือว่า วจีสังขารมโนสังขารไอ้ตัวสังขารเนี่ยมันจะเป็นตัวปรุงให้กับทุกอย่าง มันจะเป็นเรื่องของจิต ถ้าพูดก็จะ จะมองไม่เห็นภาพเอาอย่างนี้แหละเอายกตัวอย่างยกตัวอย่าง คุณลองคิดเลขเนี่ยคิดเลขถ้าบวกเนี่ยมันก็จะยังไม่เอาหาร ไอ้ตัวที่มันยากๆเนี่ยเราจะเปรียบเทียบให้ดูเอาหารเอา345ด้วย3 4 5หารด้วย3ลองหารด้วย3จะหารสั้นหารยาวก็แล้วแต่ละเอาหารด้วย3พวกเราเวลาเราหารเนี่ยเราก็จะนึกถึงว่าเอา345ตั้งใช่ไหม345ตั้งแล้วเอา3หาร3หาร3ได้ไหม3หาร3ได้3 1เป็น3ใช่ไหมอันนี้ได้1แล้วต่อไปก็เอาไปหารตัวที่2 3หาร4ได้ไหม3หาร4ได้คือหารได้3 1เป็น3แล้วก็ลบจาก4เหลือ1แล้วก็ชักหารออกมาเป็น15ใช่ไหมแล้วก็3 5 15อย่างนี้นะ อันนี้คือกระบวนการในการคิดคุณลองคิดในใจแล้วคุณจะเข้าใจสิ่งที่หลวงพ่อเล่าให้ฟังไอ้ตัวที่ตั้งเป็นรูปเป็นตัวเลขเป็นตัวหารอะไรเนี่ยที่คิดอยู่ในใจไอ้ตัวนี้เนี่ย มันเป็นสัญญา นะมันเป็นสัญญา มันเป็นสัญญาคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นสังขารที่มันเป็นตัวที่เป็นรูปที่เรามองเห็นภาพที่เกิดขึ้นในใจของเราว่ามีเลข3เลข4เลข5พวกนี้แต่ว่าไอ้ขบวนการที่มันคิดเนี่ย ขบวนการที่มันคิดเนี่ยเขาเรียกว่ามโนสังขารเอาว่านี่นะเอา3มาหาร3ได้1ทดด้วยเอา3ลบ4ได้เนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยมันเป็นขบวนการคิด อันนี้เนี่ยมันจะ ในระยะที่แรกๆนี่เราจะไม่รู้สึกในสิ่งนี้จนกว่าเราได้วิชา3เราถึงจะเห็นว่ามันคิดยังไง แต่ว่าไอ้ตัวที่มันพูดตาม มันจะมีเสียงแล้วพูดตามนะมันจะพูดตามว่าเนี่ย3นะ3ไปหาร3 3 1เป็น3อย่างนี้นะ ไปเลื่อนไปเป็น4 3 1เป็น3ลบ4ลบ1ไอ้ที่มันเป็นเสียงที่เกิดขึ้นอยู่ในจิตของเราเนี่ย เกิดขึ้นอยู่ในใจของเราเวลาเราเป็นเลขคณิตคิดในใจใช่ไหม คุณจะเห็นมันอยู่ในใจของคุณนี่แหละ ไอ้อันแรกเนี่ยคือตัวที่มันเรานึกขึ้นมามันเป็นรูปเป็นไอ้ตัวเลข3แล้วก็เครื่องหมายหารแล้วก็ตัวเลข3 4อันเนี้ยอันนี้เป็นรูป เรียกว่ากายสังขาร <laughs> กายสังขารที่นึกได้มันเป็นสัญญา อันที่สองคือมันจะมีเสียงอยู่นั้นว่าเสียง3 1เป็น3 3 2เนี่ยมัน3 5 15เลยมันจะอยู่ในจิตของเราอันนี้มันเป็นสัญญาแต่ว่ามันเป็นวจีสังขาร นะ แล้วในการคิดว่าอันนี้ลบตัวนั้นอันนั้นออกตัวนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยคือมโนสังขารเนี่ยอันเนี้ย <laughs> ให้คิดอย่างนี้นะซึ่งมโนสังขารเนี่ยมันจะเห็นได้ค่อนข้างยากคุณจะต้องเห็นวิชาสาม เห็นจิตเกิดดับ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 คุณจะถึงจะเห็นตัวมโนสังขาร นี่อันนี้คือการแมทชิ่งกันระหว่าง ตัวมโนสังขารตัวก็เรียกว่าการกระทำด้วยกายวาจาใจ การกระทำด้วยกายวาจาใจนั้นกายกับวาจาเนี่ยมันทำได้แต่ว่าใจนี่มันไม่สามารถเราไม่สามารถจะไปทำมันจะเป็นคนทำของมันเอง มันเป็นคนทำของมันเองเรามีเพียงเป็นผู้สังเกต คือเราต้องเอาจิตของเราไว้เกาะไว้ที่กรรมฐานอย่างใดอย่างหนึ่งนะถ้าเป็นกายสังขารก็เป็น เดินจงกรมอย่างที่ว่าใน EP ที่1นะถ้าเป็นวจีสังขารก็ยัง EP ที่แล้วนี้นะเป็นวจีสังขารนะ วจีสังขารไม่ว่าจะเป็นภาวนาพุทโธนะภาวนาพุทโธก็ดีหรือว่าการที่เรา มันเกิดเสียงอยู่ในใจแล้วคุณไป เอาสติเนี่ยไปวางไว้ที่เสียงคือเอามาวางไว้ที่หัวเนี่ย คือเวลาที่เราทำกายสังขารเนี่ยมันจะไม่ค่อยเห็นหัวหัวเนี่ยมันถ้าคุณยังไม่ถึงวิชาสองคุณจะไม่รู้สึกว่าจะเห็นว่ามันพูดถ้าคุณมีความรู้สึกที่หัวของคุณเนี่ย คุณก็จะเห็นเสียงพูดมันพูดออกมา มันพูดเป็นภาษา <laughs> พูดเป็นภาษาไทยนะพูดภาษาเราจะเห็นจิตของเราเนี่ยพูดพอมันคิดแล้วมันจะพูดคิดแล้วมันจะพูดพูดอยู่ในเนี้ยนะเพราะฉะนั้นคนที่จะทำแบบนี้ได้ต้องควรจะอยู่คนเดียวสักระยะหนึ่งนานๆหน่อยอย่างพวกความบวชอะไรพวกนี้ เขาต้องมาอยู่คนเดียวเพื่อจะสังเกตสิ่งเหล่านี้ อย่างหลวงพ่อเนี่ยมาเพื่อก็มันไม่รู้หรอกทำอยู่ พรรษา2พรรษา3พรรษาแรกนี่ยังไม่รู้เรื่องเลยเพิ่งมาเห็นพรรษาที่4ที่4ที่5นี่เพิ่งมาเห็นว่ามันจิตมันพูดเราเอา มาเฝ้าดูนะเฝ้าดูเฝ้าสังเกตถึงรู้ว่าโอ้อันนี้มันก็เป็นกรรมฐานสิ่งหนึ่งที่เขาคุยกันไว้นะเพราะฉะนั้น คลิปของหลวงพ่อเนี่ยถึงจะเป็นคลิปที่ มาจาก feel <laughs> เพราะนั้นคนฟังต้องฟังด้วยการไปปฏิบัติมาด้วยนะไปปฏิบัติด้วยคุณจะเห็น feel ว่าหลวงพ่อนี่ทำออกมาจากจิตนี่คือการออกมาจากจิตแล้วก็ให้เห็นภาพแล้วก็มา match กับไอ้ที่ เขามีอยู่ในไอ้บาลีนะเพื่อที่จะให้เราทำความเข้าใจว่ามันเป็นลักษณะอย่างนี้เนี่ยวิชา1วิชา2วิชา3เป็นยังไงเนี่ยให้ย้อนกลับคืนไปดู <laughs> ให้ย้อนกลับคืนไปฟังไอ้ตัวที่มันเป็นเทคนิค ในปีที่แล้วเนี่ย2-3 เดือนที่แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะเทคนิคนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นแท็กติกแหละเป็นแท็กติกคือเอาหลายๆอย่างมารวมกัน